ตามมาเลยจ้ะพี่น้องมามามาสิพาไปกินมา ออกนี่พี่น้อง
พี่มาทางพี่
ซูมซูมซูมโอ้โอ้ไปทางบนก็ได้ โอ้บ่ต้องใช่ใกล้ๆเลย
ซูมให้พี่น้องเบิ่งนำ
ยับโทรศัพท์เขาใกล้ๆเลยบ่เป็นหยังบ่ตอดดอก ถ่ายรูปแล้วบ่ ถ่ายภาพนิ่งให้แหน่ มันขึ้นยังบ่หลายเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้องมันขึ้นหลายๆถ่ายแล้วบ่ภาพนิ่งน่ะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายวิดีโอเด้อน่ะ
เอ้า นี่พี่น้องยับมาใกล้ๆมาพี่น้องว่าอุ้ยเป็นจุ่มอยู่นี่ อืมมันตัวผู้มันกำลังเข้าคู่
นี่ ข้างใต้
ไหน อืมมันกำลังสิขึ้นมานี่แม่มันน่ะตัวน้อยๆคือจังอัน มดลิ้นมากินแมงมันตัวนี้อัน ตัวน้อยๆคือเพียมันบ่ทันได้ขึ้นมาเพียมาเบิ่ง
หูมันบ่
อืมมันเป็นรูมัน
พี่ใต้น้ำขี้ดินอยู่พู้นน่ะ
ผู้ใดถามหารูมันน่ะบ่ซุมนี้บ่บ่บ่ค่อยเอามาพี่มาพี่สิพาไปเบิ่งพี่ พี่น้องมาพี่ อืมแม่มัน เบิ่งมันบินอัน
พู้นน่ะเต็มอยู่
ตัวผู้มันออกหลายแท้
พู้นน่ะเห็นบ่พี่น้อง
ป๊าดพี่น่ะ
บินมันมัน
ตัวผู้ออกหลายอีหลีนี่เอาเบิ่งมาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ๊ย
เนี่ยตอนนั้นไม่ได้อยู่เด้อนี่น่ะเดี๋ยวนั้นที่มันออก มดแดงเจาะอันนึงดูเดี๋ยวนี่นี่นี่แมงมันน่ะนั่นนั่นนั่นไปจุ่มอยู่น่ะ
โอ้ย
อันมองทั้งพุ่นเห็นบ่ นี่ล่ะโอ้บ่ได้ใส่เกือบบูทมาบัดนี้
เพียพี่น้อง เต็มเลยพู้นน่ะ เห็นบ่เพีย
นี่ล่ะแมงมันน่ะ อ้อมอันนี้มันออกออกได้อยู่หม้องนี้ล่ะไม่ได้อยู่หม้องนี้โอ้ยงามแท้
นี่แหละ กิโลละพัน
พี่น้องกิโลละ สองพัน มาเห็นน่ะ เขาเจ้าว่า ไข่มันยังแพงนี่จ้ะพี่น้องแมงมันเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยมันสิออกอยู่นำจั่งซี้ล่ะนี่นี่นี่ ออกอยู่นำโพนอยู่นำหยังเจ้าของเก็บเป็นบ่
เก็บบ่เป็นแล้วบ่เคยเก็บบ่เคยเก็บแบบบ่เคยเอาเก็บ
โอ้เบิ่งดูเถอะน้ำพื้นน่ะพี่น้อง น้ำพื้นเต็มอยู่จ้ะเบิ่ง เนี่ยเบิ่งพี่น้องนี่ แมงมัน เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งจะบุดก่อน ไกลๆยามเก็บนำนี่ ตั้งจับเอาเนาะ อือพี่น้องมาเด้อ เอาอย่าหมุนเข้าไปเดี๋ยวมันสิกัดอันเหยียบแมงมันแน่น่ะ
ได้อยู่
มาพี่มาทางพี่แหม
เอ้ามันก็บ่เห็นเก็บตั่ว
เอามามาเร็วๆพร้อมไปนี่
ถ่ายแล้ว เก็บเลย
อ๋อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเก็บแมงมันนำกันจ้ะ ของดีหายากเด้นี่ส่วนมันสิขึ้นมา ปีหนึ่งอันแม่มันสิกัดอันเสียเหมยมันคัน มาอยู่ฝั่งทางพี่ เอาอันนี้ลูบขาไว้
เฮ้ยมันบ่กัดดอก
<laughs> บ่เชื่อขาโพงเด้อมันสิบอกให้ เพิ่นว่าเพิ่นบ่เชื่อพี่น้องเพิ่นบ่เคยเก็บแมงมันว่าแม่มันสิบ่กัดว่าซั้น เดี๋ยวเลาสิออกฮ้อนขา รอบนี้มันออกไปเที่ยวหนึ่งแล้วหม้องใดที่มันบ่เคยออกอะมันสิออกพู้นใต้นาผสมพู้น
นั่น
ตัวมีปีกน่ะเป็นตัวผู้จ้านี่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 สิเป็นตัวแม่เพิ่นกินตัวนี้นี่ ตัวสีแดงถามว่าตัวผู้กินได้บ่ก็กินได้คือกันนั่นล่ะ แต่บ่ค่อยเห็นคนเก็บไปกินเนาะพี่น้องยามกลางคืนมันสิบินออกไปหาไฟนี่พี่น้องคันมันสิออกอะตัวตัวผู้ตัวสีส้มส้มเนี่ย
เออ คันแม่นอยู่ คันว่าอั่นเป็นตัวค่าไฟน่ะ
นั่นล่ะ เพราะว่าตัวนี้มันบ่มีปีกเดะมันบ่เห็นปีกมันมีอยู่แต่มันบ่ออกเลย บ่บ่ค่อยออกอะคันมันบ่ออกหลายอีหลีน่ะ เพียมาเก็บพี่มาหันมาพี่
เอานี่เด้คือบ่เจ็บเอานั่นตัวหนึ่งไต่ดอกแดกดอกแดกอยู่นั่น
เอายังบ่เบิดบ่ ไส
นี่
เนี่ย
ในรู
โอ้ยมันแม่มันหลายแม่มันกัดมา
นั่นตัวหนึ่งเห็นบ่
นี่นี่ทางหลังเจ้าของเนี่ย หันมาเก็บข้างหลังก่อน อืม มันออกห่างพี่น้องเทิงมดมาเจาะมัน
เหี้ย
ตามจริงอะคือจั่งรอบเมื่อกี้ที่ไม่ได้น่ะเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่เดะ ต้องมันเอาๆแดดๆจั่งหมู่บ้าน แดดคักๆฝนตกแรงๆพี่น้องปีละเที่ยมันสิออก แมงมันน่ะแต่ปีนี้ได้เก็บสองเทื่อแล้ว
นี่นี่ตัวหนึ่ง
นี่แม่มันน่ะขึ้นขามาเดี๋ยวนี้ มันกัดออกฮ้อนแต่เด้ เนี่ยรูมันน่ะพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็นน่ะ ผู้ใดอยากเห็นรูน่ะซูม ศูนย์จุดห้า ได้นี่ เนี่ยเข้ามาใกล้ๆเลยก็ได้ เนี่ยรูมันสิขึ้นมาจั่งซี้ล่ะ เนี่ยมาเบิ่งรูมันน่ะถ่ายรูมันให้พี่น้องเบิ่งแหน่ หลายคนว่าเอ้า จัดฉากบ่ว่าซั่นคลิปอันก่อนหน้านี้เนาะ มันก็เลยว่าเอ้าจัดฉากจั่งใด ผู้ใดสิไปจัดฉากให้อั่นแม่แมงมันกัดมือโฟงมือแดงเบิดเนาะ
นี่เด้หม้องมันออกมาน่ะ
เออนั่นล่ะมันมีรูถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เนี่ยเห็นบ่มันกำลังสิมุดรูมันเนี่ย ถ้าสวยมามันเข้ามันเข้ารูเด้อพี่น้อง เราเก็บสาน่ะ มดแดงทรายเด้อน่ะเนี่ยซุมนี้มดแดงทราย เอาแบ่งปันกันไปไปเก็บพู้นไปพู้นทางพู้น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 แดดออกแล้วพู้น ครับพี่ พี่น้อง โอ้ย เก็บโอ้มดลิ้นกัดไหมบ่ เป็นเจี๊ยดเจี๊ยด เป็นจี๊ดจี๊ด ถ่ายภาพนิ่งอยู่บ่ อืมเห็นบ่ พี่น้องขึ้นมาน่ะ เนี่ยเอาตัวเอาตัวจั่งซี้แหม แดงแดงจั่งซี้แหม นี่นี่มาเบิ่งพี่น้อง เข้าคู่กำลังเข้าคู่กัน อืม
นั่น เต็มอยู่
เราต้องเก็บใส่น้ำ บ่เก็บใส่น้ำมันอั่นมันไต่ออกเด้พี่น้อง
พู้นน่ะเห็นบ่ ข้างในพู้น
เห็นบ่เห็นอยู่
แดงจึ่งครึ่งอยู่
พู้นน่ะ มันบ่หลายปานใด เหมือนมารอบรอบเมื่อกี้นี่เต็มไปหมดเลยนำเดินเนี่ย เขาก็บ่ได้เพราะว่าแม่มันหลายรอบเบิ่งหนึ่งนี่พี่น้องอุ๊ยตายบ่ได้หลายดอกเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งคู่คู่หน้าหน้าเจ้าของเห็นบ่พี่น้องแมงมันนี่ล่ะจ้ะแมงมัน คู่น้อยๆที่ไม่บอกกันล่ะ
นี่มัน อืม อยู่โพนปลวก
คู่มันน่ะเขาเจ้าว่าไข่มันแพงเด้ <laughs> ลองมากลไข่มันบ่แต่ตัวผู้ออกหลายหลายคนก็สิได้อยู่ล่ะหม้องใดที่มันเคยออกแล้วมันบ่ออกรอบเมื่อกี้อะหม้องนี้มันออกแล้วอื้อไปหมดไปหมดแล้วบ่
เห็นรูมันแล้วพี่น้อง นี่เด้รูมันน่ะ เห็นบ่สิซูมให้เบิ่ง นี่เด้
เนี่ยมา รอบนี้มันตัวผู้หลาย หลายอีหลีอื้อขวยมันน่ะจำขวยมันไว้นี่หูมันน่ะมาเบิ่งมันขึ้นอยู่นำเหงาอยู่คาพี่พี่น้องเพี้ยเพี้ยเห็นบ่ข้างในน่ะมันกำลังมาผสมพันธุ์กัน
อืมแดงจึ่งครึ่งอยู่ โอ้ย บินออกหมดแล้วนำนั่นในหั้น
บ่เป็นหยังปล่อยมันเลยมันตัวผู้มันบ่แม่นตัวแม่ ตัวผู้บ่ค่อยเอา ตัวแม่มันสิเป็นมันๆน่ะสองตัวเข้าคู่กันก็มีเพี้ยเปิดอยู่คาออกดูล่ะ
นี่นี่นี่อยู่ต้น
อือ
นี่
หือ
อยู่ตอมันนี่
เนี่ยบ่
เออ ข้างใน
อืมเก็บเอามาผลงานมื้อนี้ได้บ่หลายดอกน้อยๆถ้วยน้อยๆเอาเจาะเอาแจ๊ะหนึ่งมันออกบ่หลายจ้ะพี่น้องมันออกรอบสองแล้ว
ถ้วยน้อยหนึ่ง
เดี๋ยวก็สิพากันเมียบัดนี้พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ้านสวนวชิราภรณ์แหน่เด้อจ้า